เดี๋ยวไปแล่พอเมืองระนองนำเยาวชนวัยรุ่นเรียนรู้นอกตำรานำขึ้นฟังการพิพากษาคดียาเสพติดแล้วก็ชีวิตในเรือนจำเพื่อสร้างความตระหนักรู้เห็นโทษภัยยาเสพติดรายละเอียดบันพือไปติดตามได้รายงานค่ะ
ด้วยความมุ่งหวังอย่างแท้จริงที่ต้องการให้เยาวชนเห็นโทษภัยและเกิดความตระหนักรู้ต่อโทษภัยยาเสพติดนั้นนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้นำเยาวชนวัยรุ่นวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองนั้นไปศึกษาชีวิตจริงที่อยู่นอกเหนือจากสถานศึกษาโดยนำไปชมบรรยากาศการพิพากษาของศาลจังหวัดระนองในคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อชี้ให้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรมเมื่อมีการทำผิดกฎหมายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการพิพากษาจากนั้นผลของการพิพากษาของศาลก็จะเข้าสู่การรับโทษทัณฑ์ โดยน้องๆเยาวชนได้เข้าไปศึกษายังเรือนจำจังหวัดระนองซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ต้องหาจะต้องมารับโทษกลายเป็นผู้ต้องขังโดยส่วนใหญ่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดระนองจะเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดซึ่งน้องๆเยาวชนจะได้เห็นถึงการใช้ชีวิตในพื้นที่ที่จำกัดอิสระเสรีเยี่ยมชมเรือนนอนที่ไม่ได้มีความสะดวกสบายเหมือนการใช้ชีวิตข้างนอกกฎข้อบังคับการใช้ชีวิตในกำแพงสูงนั้นถือเป็นบทเรียนนอกสถานที่ที่เยาวชนสามารถเรียนรู้ชีวิตภายในเรือนจำผ่านประสบการณ์การศึกษานอกสถานที่ได้อย่างแท้จริง
ขออนุญาตเอานักเรียนนักศึกษาเข้าไปนั่งฟังนะครับในขณะที่ท่านผู้พิพากษากำลังพิจารณานะครับคดียาเสพติดโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นช่วงท้ายนะครับของการพิจารณาคดีของศาลแล้วนะครับก็จะเห็นว่าศาลเนี่ยจะมีคำสั่งในการพิพากษาให้ จำคุกจำเลยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ค้ายาเสพติดนะครับจำนวนก็มากน้อยกันไปตามอัตราโทษนะครับ ในการดูแลมีกฎระเบียบที่เข้มงวดนะครับมีพื้นที่ในการอยู่ที่จำกัดนะครับว่ามันมีความเป็นอยู่แบบไหนอย่างไรความยากลำบากมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเป็นผลกรรมนะครับของการที่กระทำความผิดในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งสอง สองกิจกรรมในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องการ สร้างความตระหนักนะครับให้ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับเกิดความรู้สึกในเรื่องของการเกรงกลัวนะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดนะครับ
น้องสวรสคลิ้งบัวทองและน้องธนชยาลิ่มศิลานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนพิชัยรัตนาคารกล่าวว่า เรื่องโทษภัยยาเสพติดนั้นทราบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนอยู่แล้วและจากการได้ไปนั่งชมการพิพากษาคดีของศาลรวมทั้งได้เข้ามาทัศนศึกษาในเรือนจำจังหวัดระนองทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยทำให้เห็นว่าทุกเรื่องราวที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะยาเสพติดก็จะส่งผลให้เกิดทางคดีและที่แย่ยิ่งกว่าคือการก้าวเข้าสู่เรือนจำซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าเกรงกลัว โดยหนทางที่จะป้องกันโทษภัยของยาเสพติดก็คือการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว โดยจะต้องเตือนตนเองและเพื่อนรอบข้างไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเด็ดขาด
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ได้รับรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดค่ะ
หนูก็จะบอกเพื่อนเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และก็แบบการจำคุกอะค่ะว่าจำคุกนานแค่ไหน อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันรณรงค์เรื่องยาเสพติดค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันยาเสพติดมีเยอะมากนะคะแพร่กระจายเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยไม่ปกติค่ะ แล้วก็ทำให้สติฟั่นเฟือนค่ะ แล้วก็ไม่มีอิสระจากโลกภายนอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
การศึกษาที่ได้เรียนรู้จากสถานที่จริง จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ย่อมส่งผลให้เห็นถึงผลลัพธ์อย่างประจักษ์ตาที่สุด เมื่อเยาวชนนักเรียนได้เห็นถึงผลลัพธ์ของการประมาทพลาดพลั้ง เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น ก็ทำให้ตระหนักรู้ได้ทันทีว่าหนทางที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกรูปแบบ อนนท์ชิ้นฟักถ่ายภาพ ณัฐนันรม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองรายงาน